อ่ะสวัสดีเลยครับ สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ พ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่านครับ วันนี้ครับมีผู้ใหญ่ใจบุญนะครับได้ส่ง
ครับนี่ครับ
มอบ ของขวัญมาให้เรานะครับ มีของ
ไม่รู้เป็นอะไรครับเดี๋ยวยังไม่แกะดูครับยังไม่แกะดูไม่รู้เป็นอะไรครับ
ไม่รู้อะไรก็ไม่รู้นะครับวันนี้นะครับ ยังไม่ได้แกะดูนะครับ วันนี้นะครับพี่
ขอขอบคุณมากๆครับขอขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณครับของพี่จินตนานะครับของพี่จินตนานะครับ ท่านผู้ใหญ่ใจดีมากๆเลยนะครับ
ขอขอบคุณครับ ขอขอบคุณมากครับผู้ใหญ่ใจดีครับที่ได้
ท่าน
ส่งของมาให้เราครับไม่รู้ยังไม่ได้แกะดูครับเดี๋ยวจะแกะดู
อันดาจะเปิด อันดาจะเปิดก่อนแล้ว
เดี๋ยวจะแกะดูให้
อันดาจะเปิดนะ
เดี๋ยวจะแกะ ดูครับว่าไม่รู้ข้างในเป็นอะไรครับยังไม่รู้ครับ
ขอบคุณครับก่อนลูก
โอเคครับขอขอบคุณ
ก็ขอบคุณครับ
ครับมา
มากครับขอชาวช้างทุกคนครับขอขอบคุณมากๆครับขอขอบคุณมากๆที่ได้ส่งไอ้ไม่รู้อะไรครับยังไม่ได้แกะดูเลยครับเดี๋ยวจะแกะดูครับ
โอเคครับ
โอเคครับแม่ข้อความเดี๋ยวยังไม่รู้เลย
ครับ โอเคครับ
โอเคครับอันนี้โอ้อันนี้เป็นขนมครับเป็นขนมเป็นขนมอะไรพ่อควานเนี่ย
ครับ ห่อขนมให้น้อง
เออขนมซื้ออะไร
โอเคครับเป็นขนมครับทั้งหมดก็มีอยู่ นี่ครับอยู่ชุดหนึ่งครับผม
เยอะเลยครับโอเคขอบคุณครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ครับขอขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
อันนี้ก็เป็นเสื้อครับเสื้อครับ
โอเคครับ
เสื้อก็ได้ให้ควานช้างครับ4 5ครับ
หลายตัวอยู่ครับ
หลายตัวอยู่นะครับขอขอบคุณมาก
ครับหลายตัวอยู่นะครับหลายตัวนะครับ
อันนี้อีกชุดหนึ่งครับนี่ก็เป็นเสื้อยืดเสื้อยืดเนาะ
โอ้ยชุด โอเค ครับ
ครับนี่เป็นเสื้อยืดครับนี่ครับเป็นเสื้อยืดครับ
โอ้ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณ
ก็ขอขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่จินตนามากๆเลยครับขอบคุณพี่
อันดาขอบคุณครับก่อนเร็ว
ขอ
จินตนา
อันดาขอบคุณ
ให้ท่านจง
มากๆเลยนะครับ
ครับ
พี่จินตนานะครับ
อันดา
นี่
ผู้ใหญ่
ขอบคุณ
ก็ขนม
ใจดี
ครับแล้ว
ครับ
ของเรานะครับ
ค่ะ
ได้ส่งมอบของที่ระลึกมาให้นะครับ
ครับ
เป็นของ
ขอบคุณมากๆครับขอขอบคุณมากครับ
ให้ชาวช้างของเราที่อยู่ที่นี่นะครับ เราขอขอบคุณจากใจจริง ๆ ครับ ผมครับพี่จินตนานะครับ
เสื้อสวยมากเลยครับสวยมากๆเลยครับเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดู
มีทั้งเสื้อด้วยนะครับมีเสื้อด้วยนะครับมีขนมให้เด็ก ๆด้วยนะครับลองใส่ดูซิพ่อควานครับใส่ดูซิครับ
พอความดีใจมากครับ
ใส่ได้ไหม
เกงครับเกงไม่ใช่เสื้อ
ใส่ได้ โอ้นี่กางเกงนะครับ กางเกงกับเสื้อนะครับ กางเกงกับเสื้อนะครับ กางเกงกับเสื้อนะครับ
โอ้
ของโอ
ถูกใจเลยครับถูก้ใจเลยมากเลยครับโอ้
ย ถูกใจมากครับดีใจใหญ่เลยนะครับพ่อควานแม่ควานของเราอยู่ที่นี่นะครับ
ใจมากครับ มากครับ
ดีใจมากๆเลยนะครับที่พี่จินตนาได้ส่งมอบมาให้นะครับวันนี้นะครับ
ขอบคุณมาก สวยด้วยครับสวยมากครับ
ดีใจมากๆเลยนะครับพ่อควานแม่ควานครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ขอบคุณพี่จินตนามากๆเลยนะครับ วันนี้นะครับได้ส่งของมาให้เรานะครับ เราขอบคุณมากๆเลยนะครับ
เป็นขนมครับ
ขอบครับขนมด้วยเนาะมีขนมด้วยนะครับ
ครับ
มีขนมให้น้องๆด้วยนะครับ
มากครับ
มีขนมให้เด็ก ๆด้วยนะครับวันนี้นะครับ
ขอให้ท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ
โอ้ น้องอันดาก็สวัสดีใหญ่เลยนะครับ สวัสดีใหญ่เลยนะครับ ขอบคุณพี่จินตนามากๆเลยนะครับ ที่ได้ส่งของมอบของมาให้พวกเราชาวช้างที่อยู่ที่นี่นะครับคอยอยู่เคียงข้างชาวช้างของเราที่อยู่ที่นี่นะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ
นี่เป็นเสื้อครับเสื้อเดี๋ยวลองให้ดูครับเดี๋ยวลองให้ดูครับ
พี่จินตนาครับ
เสื้อเดี๋ยวโอ้เสื้อครับโอ้ไปเกี่ยวหญ้าพอดีเลยครับไปเกี่ยวหญ้าครับ
ท่านเป็นผู้ใหญ่ใจบุญมากๆเลยนะครับโอ้ได้เสื้อไปเกี่ยวหญ้าให้น้องช้างได้กินแล้วนะครับพ่อควานว่า
สวยเลยครับ
ได้เสื้อไป
เสื้อเกี่ยวหญ้าครับไว้เกี่ยวหญ้าพอดีเลย
โอเคครับ ไว้เกี่ยวหญ้าด้วยนะครับได้กางเกงด้วยนะครับโอ้ยเราขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณจากใจจริงๆเลยนะครับน้องช้างของเราก็สวัสดีใหญ่เลยเนาะน้องอันดากับน้องลักกี้นะครับสวัสดีใหญ่เลยนะครับอยู่ที่นี่เนาะโอ้สวัสดีครับสวัสดีพี่จินตนานะครับน้องลักกี้ก็จะเอาด้วยนะครับอยากกินกล้วยด้วยนะครับ
ขอบคุณมากครับ ดีเลยครับ ขอให้ท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับคิดสิ่งไหนทำสิ่งไหนขอให้ประสบแต่ความสำเร็จครับผม ขอให้เจริญหน้าที่การงานนะครับขอให้ครอบครัวของท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับที่ช่วยพวกเราชาวช้างทุกคนนะครับ อันนี้ก็ขอขอบคุณมากๆครับ ผมชาวช้างทุกคนก็ดีใจครับผมขอขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่จินตนามากๆเลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปแบ่ง
เดี๋ยวจะ ครับ ครับดีครับ
กันทุกคนนะครับเดี๋ยวเราจะไปแบ่งกันทุกๆคนนะครับเราขอขอบคุณพี่จินตนามากๆเลยนะครับที่ได้ส่งของมาให้พวกเราชาวช้างที่อยู่ที่นี่นะครับเราดีใจมากๆเลยนะครับดีใจมากๆเลยนะครับมีเสื้อด้วยนะครับมีกางเกงด้วยเนาะเราก็ดีใจมากๆเลยนะครับพี่จินตนาครับขอบคุณจากใจควานช้างทุกๆคนที่อยู่ที่นี่นะครับตอนนี้ก็มองเห็นน้องๆช้างครับตอนกลางวันนะครับตอนกลางวันเราก็อยู่แบบนี้แหละครับก็จะผูกไว้เป็นที่ร่มครับตอนกลางวันครับแต่ตอนกลางคืนก็จะผูกไว้กลางแจ้งนะครับไม่เป็นไรนะครับแต่ตอนกลางวันเราก็จะอยู่แบบนี้กันทุกๆวันนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ทำงานนะครับช้างแต่ละเชือกต้องขึ้นมากินหญ้านะครับกินหญ้าอยู่บน ข้างบนนี้นะครับ เราก็ดีใจมากๆเลยนะครับที่ท่าน ผู้ใหญ่ใจบุญนะครับคุณพี่จินตนานะครับท่านได้ส่งมอบของที่ ให้มาให้เราควานช้างทุกๆคนที่อยู่ที่นี่นะครับเสื้อด้วยกางเกงด้วยนะครับเราดีใจมากๆเลยนะครับพอควานก็ว่าดีใจครับดีใจมากๆเลยนะครับได้มีเสื้อนะครับมีกางเกงนะครับไปตัดหญ้าให้น้องช้างได้กินแล้วนะครับตอนนี้นะครับ น้องช้างก็ดีใจมากๆเลยนะครับได้กินกล้วยสุกๆหวานๆทุกๆวันจากพี่จินตนานะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับท่านเป็นผู้ใหญ่ใจบุญมากๆเลยนะครับที่คอยช่วยเหลือชาวช้างของเราที่อยู่ที่นี่นะครับที่คอยอยู่เคียงข้างชาวช้างของเรานะครับขอบคุณพี่จินตนามากๆเลยนะครับขอบคุณจริงๆครับขอบคุณจากใจควานช้างทุกๆคนที่อยู่ที่นี่นะครับเราก็ได้ของมาแล้วนะครับเมื่อกี้นะครับพี่ก็ฝากมาให้นะครับเราก็ดีใจเหลือเกินนะครับ น้องลักกี้ของเรานะครับยืนอยู่นู่นครับนู่นน้องลักกี้เนาะสาวสวยของเรานะครับน้องลักกี้นะครับยืนรอกินหญ้าก่อนนะครับตอนนี้นะครับพ่อควานยังไม่ได้ให้หญ้ากินเลยเนาะเดี๋ยวให้กินอีกนะครับน้องลักกี้นะครับวันนี้อากาศร้อนมากๆเลยนะครับเราขอขอบคุณพี่จินตนามากๆเลยนะครับสำหรับคลิปวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้แล้วครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามช่องพังลักกี้แฟมิลี่ด้วยนะครับ ยอด sub ของน้องยังน้อยอยู่นะครับกดไลค์กดแชร์ครับ1ไลค์1แชร์1คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้น้องนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีจ้าน้องอันดาตัวเล็กของเรานะครับเห็นทุกวันนะครับน้องอันดานะครับตัวเล็กของเรานะครับหมุนไปหมุนมานะครับอยากกินกล้วยหวานๆแล้วนะครับตอนนี้นะครับ ขอบคุณจ้า ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีมากๆเลยนะครับคุณพี่จินตนานะครับได้ฝากของมาให้เรานะครับวันนี้เนาะ พ่อควานแม่ควานก็ดีใจมากๆเลยนะครับขอบคุณมากเลยครับขอบคุณจากใจจริงๆครับผม